นี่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 ถ้าขายผ่านนี่รอบหน้านี่อาจารย์อาจารย์ให้ขายเลยแล้วเลิกเป็นพยาบาลแล้ว <laughs>
เนื้อจระเข้
กุนเชียงบ้านเราไม่มีกินนะบอกหายากนะนะมีแต่ที่นี่
อันนี้เนื้อแดดเดียว
อันนี้อันนี้เอ่อเนื้อสวรรค์
อ่าเป็นเนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์
อ๋อเนื้อสวรรค์หวานหวาน
เนื้อสวรรค์เป็นเนื้อจระเข้เหมือนกัน
อ่า คือ
อืม
คือเราอยากให้คนไทยนี่แหละกิน แต่ว่าบางคนต่างชาติเขากินเขากินกัน
อื ม อ๋อนี่อ๋อนี่สามารถทานได้เลย
ทานได้เลย
อ
ชิมไหมเอ้
ื ม
อันนี้ต้องไปทอดก่อน
ยจะเอากันไกลไหมอันนี้เอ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 าเอาอันนี้ตัดมาเลยไปเอาตัดมาเลยเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวจะได้ชิมอันนี้กันเลย
นี่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อทำไงอาจารย์
อ่าก็สั่งซื้อมา
อ่าสามารถประสานเข้ามาที่เพจได้เลยใช่ไหมได้เพจติดต่อมาที่เพจได้เลยรับไปขายต่อก็ได้
ที่เราได้เลย ได้เลยเข้ามาที่เพจได้เลย ได้เลยเอาไปทานกันเอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงครอบครัวเอาไปกินกันนะนะพูดง่ายๆเอาไปกินกันนะนะ
อืม ครับผม อันนี้เป็นเอ่อ
เนื้อสวรรค์
เนื้อสวรรค์อืม
อันนี้กุนเชียงเลย
อืมนี่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อทำไงอาจารย์
อ่าก็สั่งซื้อมา
อ่าสามารถประสานเข้ามาที่เพจได้เลยใช่ไหมได้เพจติดต่อมาที่เพจได้เลยรับไปขายต่อก็ได้
ที่เราได้เลย ได้เลยเข้ามาที่เพจได้เลย ได้เลยวันวันที่เพื่อนคนที่มาจากอุตรดิตถ์เอพิจิตรอ่ะที่ที่มาวันที่ยี่สิบหก
อ่า
อันนี้สามารถแกะซองทานได้เลยครับ
อ๋อนี่อ๋อนี่สามารถทานได้เลย
ทานได้เลย
ได้ครับอันนี้
อ
ชิมไหม
ื
อัน
ม
เอ้ยจะเอากันไกลไหมอันนี้เอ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 าเอาอันนี้ตัดมาเลยไปเอาตัดมาเลยเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวจะได้ชิมอันนี้กันเลย
นี้ต้องไปทอดก่อน
ราคา
อ่าราคาอ่าร้อยห้าสิบบาทที่ขายนะแต่ถ้าเป็นราคาส่งก็อีกราคาหนึ่งนะ
โอ้นะ อืม
อ่าราคาที่ขายคือร้อยห้าสิบบาทนะ
อ๋อครับผมถ้าเป็นถ้าถ้าขายปลีก
แต่เอามี ดึงเอามีดเลยมีเอาตัดแล้วชิม
ถ้าขายปลีกก็
ครับ
อีกราคาหนึ่งถ้าส่งก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหม
อืมอืม อันนี้คือออเดอร์แรกที่เราไม่ใช่ออเดอร์แรกเออแรกที่เขาต้องการให้เราทำคือส่งส่งต่างประเทศ
อืมอันนี้เป็นกุอันนี้
ตัวนี้บ้านเราจะไม่ยังไม่มีขายเลย
อ๋อเหรอฮะ
บ้านเรายังไม่มีบ้านเรายังไม่มีใช่ไม่มี
เออแทบไม่เคยเห็นจริงๆนะ อ๋อนี่เป็น
หรือมัน
อันนี้คือขายได้ใช่ไหมคะ
กุนเชียง
ครับอะไร
ขายได้บ้านเราขายได้
ขายได้ขายได้
คือเราอยากให้คนไทยนี่แหละกินแต่ว่าบางคนต่างชาติเขากินเขากินกันอ่าคือคือถ้าเรามีถ้าเป็นคนต่างชาติที่เขากินมาถึงปั๊บเขาเห็นเขาโอเคเลยเขาจะสั่งก่อนเลยเนื้อสเต็กจระเข้หรืออะไรเงี้ยเขาจะเขาจะเขาจะเอาเลยเขาจะเขาจะเอาได้เลยเขาเขา
อื ม กุนกุนเชียงจระเข้นะเพื่อนๆนะ
ครับแย่งจระเข้ครับ
กินกุนเชียงบ้านเราไม่มีกินนะบอกหายากนะนะมีแต่ที่นี่
อันนี้เนื้อแดดเดียว
อันนี้อันนี้เอ่อเนื้อสวรรค์
อ่าเป็นเนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์
อ๋อเนื้อสวรรค์หวานหวาน
เนื้อสวรรค์เป็นเนื้อจระเข้เหมือนกัน
อ่า คือเราจะมีรสดั้งเดิมแล้วก็
อืม
อืม
เป็นรสที่ที่เป็นรสหม่าล่าแล้วก็
อืม
อาจจะมีรสอะไรอีก
อื
คือคือพยายามเราเราพยายามจะ
มดัดแปลง
อ่าพยายามจะดัดแปลงเอา
จ้ะ
อันนี้สามารถทานได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ทานได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะ
พยายามจะจะดัดแปลงเอา
เดี๋ยวผมโทษ
ท่านไหนสนใจนี่สนับสนุนเลยนะอุดหนุนได้เลยนะครับผมนี่
เข้าไปที่เพจมาลัยฟาร์มได้เลย
เข้าไปที่เพจมาลัยฟาร์มได้เลยนะครับผมนะก็ลองประสานมาคุยกับทางทางทางแอดมินเพจดูนะครับผมนี่นะอันนี้ตัดกันให้ชิมสดๆเลย
ได้เลยได้เลยได้เลยครับได้เลยได้เลย นะ ได้เลยครับได้เลยได้เลย จะแบบไหนอย่างไรได้เลย อ่าตัดเลยครับ
นี่ตัดกันให้ชิมสดๆเลย
อืมวันหลังมาเราก็ต้องย่างจระเข้กินกันสดๆนั่นแหละต้องต้องต้องมาทำอย่างนี้คุณกรณ์ต้องมาเอาเอาไข่นกกระจอกเทศไข่นกอีมูไข่นกคาสโซลี่
<laughs> ครับผม
ซึ่งมันไม่มีทำในท้องตลาดนะแต่ว่าสินค้าพวกนี้เรามีพร้อมที่
อืม
อ่า
จะจะทำให้มันเกิดในตลาดเอาเลยครับหยิบเลยน้องๆหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
อืม เอาลองชิมชิม
ครับ
อันนี้คลิปพิเศษคลิปพิเศษ
อือหือเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
ชิม
อ่ะรสชาติเอารสชาติก่อน
ว้าว
อืม
อืม
<chuckles> มันมันมันคล้ายๆมันไงอะมันเหมือนแบบว่ามันมีกลิ่นพริกไทยเหมือนแบบ
เครื่องเทศ
เออมันมีกลิ่นเครื่องเทศมันหอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็แบบ
เครื่องเทศ มันมีความหอม
เนื้อสัมผัสก็คือมันละมุนอะบอกไป
ถูกข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวต้ม
มันเหมือน อืม
นี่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 ถ้าขายผ่านนี่รอบหน้านี่อาจารย์อาจารย์ให้ขายเลยแล้วเลิกเป็นพยาบาลแล้ว
เนื้อจระเข้
อ่ะ
เออ
เอาก่อน
เนื้อสวรรค์
ในมือเปื้อนอยู่เลย
เนื้อสวรรค์
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะป้อนเลยเออ
เนื้อสวรรค์
อ่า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 เอาเลยเอานั่นแหละ
กินกับข้าวเหนียวนะ
ใช่ไหม
ถ้ากินกับข้าวเหนียวน่าจะ work มากเลย
ข้าวเหนียวข้าวสวยแล้วอ่าน้องอ่ามา มาลูกจ๋าของคิวหนู
<laughs>
อืม อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาหยิบหยิบให้ยายหน่อยหยิบให้ยายหน่อยหยิบให้ยายหน่อย
จระเข้อีกเหรอ เนื้ออร่อย
อร่อยยายลองดู
ชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นใหญ่หน่อย
เนื้อสวรรค์นะเนี่ย
น้องเอาชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นไหนให้ยายหน่อยมันจะได้เคี้ยวบุบบุบบับ
อืม ไม่ต้องไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เหมือนปกติเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อร่อย
กินแบบเพลินๆเลย
อืมอืม
อ่า
เอา ตัวเองมั่ง
ครับผม
อืมต้องเอาตัวเองมั่งละตอนเนี้ย
เอาละ
เอาเลยยกเป็นชิ้นอย่างนั้นแหละนั่นแหละ
เออ ผมผมก็เล่นเหมือนกันครับเดี๋ยวดูถ่ายว่า ไอ้คลิปนี้
เอาตัวเล็กลูกเอาโอ้ย
คลิปคลิปคลิปนี้นอกเหนือนะนอกเหนือ
เอาเลยลูกเอาเลย
อืม อืม
อร่อยมาก อันนี้อันนี้เนื้อจระเข้อีกป่ะใช่
ครับ
โอ้ยอร่อยอร่อยจริงไม่ได้โกหก ไม่ได้
ไม่ต้องทำ
คือคือถ้าไม่ถามว่าเป็นเนื้ออะไรมัน
ก็ไม่รู้
มันไม่
ใช่ก็อร่อยเลย
อืม
ใช่ไหมลูกเออโอเค
อืม อืม
รสชาติรสชาติรสชาติ
อร่อยนะคะรสชาติอร่อย
อืม
อืม
อืมมันคุ้นเคยกับรสชาติได้เลยเพียงแต่ว่าเป็นจะเป็นเนื้อตรงนี้แล้วตอนนี้เราที่เราอยากจะทำเพิ่มเติมก็คืออาหารทางอีสานหรือทางใต้อีสานก็จะเป็นพวกแหนมอะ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 ไรแหนม
อร่อยอร่อย อืม อืม
กระดูกอ่อนทอดไอ้อะไรแหนมแหนมกระดูกอ่อนหรืออาจจะเป็น
อืม
แต่อันนี้ต้องไปทอดก่อน
ไอ้มีแหนมมีไส้กรอกมี
ไส้กรอกอีสาน
ไอ้ของของทางโซนอีสานนะแล้วทางใต้มีอะไร
จ้ะ
อืมทางใต้
ทางใต้จะเป็นอะไรถ้าเป็นทางอาหาร
คั่วกลิ้ง
เออใช่ไหม
<laughs> คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งไตปลาคั่วกลิ้งอะไรพวกนี้
พวกกิ้งกระดูกอ่อนพวกเออเนี่ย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 
ขึ้นชื่อไง
เนี่ยมันมันมันจะต้องเกิดแบบนี้ขึ้นมา
ขอน้ำด้วย
นั่นคืออาหารที่ที่สดอาหารที่มันจะเป็นอ่าที่เราจะนำไปทานได้อันนี้ก็สามารถจะเปิดพร้อมดื่มพร้อมทานก็ได้เลย
อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะต้องไปทำ
สะดวก
อืม
กินกับข้าวเหนียวนี่ใช่เลย
เออ เอามาเอกใส่ถุงลูกใส่ถุง
โอเค